สวัสดีครับ พี่น้องครับหลายมื้อแล้วบ่ได้มาครัวนะครับผม โอ้โฮ คิดถึงคุณนุ้ยจังเลย ตายอักหลากคือเก่า อยากเลี้ยงน้ำคุณนุ้ยจังเลย
เลี้ยงหน่อย
เดี๋ยวจะเลี้ยงน้ำคุณนุ้ยหวยไม่ถูกนะ แต่ก็อยากเลี้ยง นะ
พอถามหาเจ้าอยู่
อ่ะเลี้ยงน้ำร้อยหนึ่ง
อืมขอบคุณค่ะ
หวยไม่ถูกก็เลี้ยงเหมือนเดิมแหละ
จ้าขอให้เฮงเฮงปังปัง
เจ้าคือสิบ่ถามหาข่อยเนาะ
ปัดโทษขอยถาม หาตั้งแต่มือบ่เห็นมือแรกคุณ
บ่ ก็บ่ได้
อันเขาว่าพุ่นไปถ่ายอยู่บ้านอุ้งอิงพุ่น
เขา ถ่ายคลิปอยู่นี่อู้คนเบิ่งดีขอบคุณพี่น้อง มื้อละล้าน
เอาดีใจนำดีใจนำ
อุ๊ย
เอา
ไผล่ะ
อืม
ไผ
เนี่ย
อุ๊ยบ่เชื่อดอก
เพื่ออะไร
เจ้าตีอีหลีบ่จังหนูโอ๊ยข้อยบ่อยากเชื่อเจ้าปานใด
เจ้าปิดคลิปก่อนคอยบอกให้ฟัง
บ่มันข้อยบ่เชื่อเจ้าก็บ่เชื่อเจ้า เจ้าอย่ามาสร้างสถานการณ์
เด็กน้อยว่าว่าแม่นเฮ็ดเล่นว่าซั่น
เจ้าตีเลา
เอาเราตีข่อยก่อนแหม
บ่
อันข่อยย้านเราเจ็บข่อยหยิกเราข่อยข่อยย้านเขาเราบ่ย้านเขาสวนมาถ้าแม่นดังข่อยดังปลอมแบบมันข่อยได้ไปเฮ็ดดังใหม่
อีหลีบ่
เอ้ย
จะคุยกันบ่บัดนี้ อีกแล้วได้จักมื้อนี่
ฮะ
ได้จักมื้อไป
อีกโดนอยู่
ฮะ
ข่อยบ่เคยพ้อเป็นข่อยอีกโดนอยู่
เรื่องหยังเรื่องหยัง
นี้แนวเดียว
บั้งไฟ เดี๋ยวข้อยสิมาคุยนำเจ้า
โอ้ยม่วนคือหยังนี่
หนัก หนักกว่าซุคักหนักกว่าซุเที่ยวบ่น่ะ
แม่นถึงขั้นลงไม้ลงมือเลย
เบ้ย
อีเตวะอีเตวะ
แม่
เรื่องจริงบ่แม่เขานึกว่าพวกเจ้าเฮ็ดเล่นเพิ่น
คือโฟมแน่
เอาเอาเดี๋ยวจั่งเม้าท์มอยกัน โอ้โฮวันนี้ โอ้วันนี้มีลาบหมูนะครับ นี่สุดยอดเลยครับ ลาบหมูครับ อันนี้ลาบหมูนะครับนี่ วันนี้มาบ้านอุ๋งอิ๋งต้องกินลาบหมูนะครับ
สภาพเลิศ
เลิศมากเลย
สภาพเลิศจริง
เลิศ กินไก่เป็นอีผาก
ๆ มันอยากแขวมึงบ่มีหยำเนาะแขวมึงวองเนาะ
เอ ออีหลีบ่
มึงก็ว่าได้ตัวมึงกินแต่ข้าวต้มแหม่
อยู่ห้องน้ำพุ่นมันค่อยเปียกกินของในหม้อบ่ได้
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
กินของในหม้อบ่ได้กินได้ของในห้องน้ำ
อืม
ค่อยแซ่บ
เฮ้ยบ่ถามกันเลยเนาะซุมื้อนี้เนาะ
โอ้ ไอ้ว่า
ตั้งแต่มีกระแสนี่เนาะ
นั่นนะเนี่ย
โอ้ย
ถึงได้จักบาทก็
คู่มือถึกแม่งไปตีกันอยู่ข้างสนามมันไปกันถามจังซี่
เอา
บักงอมันแหงอันอีนี่กูอยู่นั่น
ไปยัง
มันแหงเว้าพื้นกูอยู่หั่น
ก็ว่า
กูบ่ถึกเลย
เออ
กินข้าวไป
ยังบ่อยากก็
อืมจะกินเถอะกินกันได้ซ้ำนี่ล่ะ
แม่น เนาะ
รอข้างเนาะ
ก็
รอข้างนอกเนาะคนนี้ยังคือรอตายมันแท้
เออ ก็รอตาย
อืมนอนไปนี่นอนไป
รอครับ
อืมบ่ทักไปเล่นแต่หยังนำเลยเนาะซุมื้อนี่เนาะยิงเนาะตั้งแต่มีกระแสนี่เนาะ
อือ มีแต่พอมีแต่ มีแต่พ้อแล้วบ่บ่ตอบกลับจักเที่ย
อู้ ย
มีพ้อแล้วบ่ตอบกลับเออ
กินข้าวไปนี่
บ่อยากครับพ่อ
โอ้ลาบหมูลาบหมูก็บ่กิน
จัง ครับผม
ผู้ใดนอนคือบ่ตื่น
จั่งว่าอยู่
ค่ำ เอามานานปังๆนำมื้อนี้เด้อ
ครับผม ครับ
ครับบรรยากาศตอนแลงๆครับหลัง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ใหญ่ยิ่งคำมอดพรขุนเดช
บ้าน
เอาคือว่า
ซื้อหวยหนึ่งเก้าก็ไม่ถูก
ซื้อหนึ่งสี่ก็ไม่ถือ
ตายแล้ว
ตายแล้ว หาเงินใช้หนี้เขา งวดชนงวด อันนี้ยังมองโต๊ะนั่งดิ่งบ่นี่หึ
ตามเรียกร้องท่านผู้ชม
โอ้สีซ้ายหนังล่ะ
อยากเบิ่งหนังพะนะ
พอได้ท่านผู้ชมพ่อใหญ่หัวหลานมันบ่
เพราะยังว่าหลาน
โอ้มีผู้เดียว
คนเบิ่งสี่ คนเบิ่งสี่แสนกว่า
เมียผู้เดียว มีผู้เดียวอยากเบิ่งหนังฮะ
เมื่อนั้นแหมใช้ใจขางฟ้ารถนี่แหละก็เลยแพร่นเล่นๆไปดอกประมาณบ่ทันได้พอหกหกสิบวินาทีหรอกคนเบิ่งสี่แสนกว่าตอนนี้
ป๊าด
นี่แหล้วนะดาราซ่องเล่าคนมึง
ปาด
คนเบิ่งเท่าไหร่ก่อ
คน คนคอมเมนต์เมนเข้ามาว่าอั่นปาดคนเบิ่งเป็นล้านพะนะโอ้
โอ้
ครับบ่
หัวหลานบ่
เออถ้าพี่ปอบ เขาเอิ้นคนจ๋อตาตำมาซื่อบ่
กินข้าวไป ไปหากิน
บ่สิพิจารณาเบิ่งอันนี้เขาจะ
อุ้ยลาบหมูแซ่บๆลาบเขาลาบ
เขาเจ้าได้หมูมาติกินกินอันนี้ก็ได้ดอกครับมื้อนี้ครับ
ไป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 
กำลังเตรียมหม้องให้เลาฉายหนัง
เขาตักสนันอยู่นั่น
สิไปสิเริ่มเพิ่นเริ่มพิธีจักโมง
เน็ตดีดี เน็ตโอ้ยจักแล้ว
สิไปถ่ายคลิปอยู่
เออจะออกไปอยู่จังหน่อย
ไสไสรหัสมันล่ะพ่อ
เดี๋ยวขอยลงก่อนนี่แห้งแห้งไวไฟ
เด้อยู่ใกล้พร้อม
อืม ใกล้พร้อมคอยมามันก็ขึ้นปุ๊บโลดเพราะว่ามางานมันเกิดอุ้งอิงมือนั่นเด้
อือเล่นแล้วกัน ก็บันทึกไว้เด้
อืม
ข้อยบ่ทันได้จะคลิปอยู่มื้อนี้
โอ้ต้องทายดอกระดับขมอดพรคุณเดช
ข้อยไปจอดอยู่อั่นนี่แหมไอ้เกาะกลางน้ำหม้องนี้แหมขี่ไป
ขี่แล้วแต่แต่ว่า
เออฝนบ่ตกเนี่ยแต่ว่าอึ้งห้องนี่
ก้อนเหล็กสิออกก็ตดใส่เขาซะ
นั่นแหละแต่พ่อพระเจ้าบ่ถือกันละ
เขาแตกบึ้น
เออ
เจ้าเชื่อบ่ว่าก็ได้ยินคนตดจังซี่แล่นหนีเด้
เป็นหยัง
พอตดปุ๊บนี่โอ้ยเนาะหาขวม
มันขี่ได้ป่ะเนี่ย
อยู่ไสล่ะหึ
มันขี่แล้วเลี้ยวหา
ขี่อยู่ไสน้อ
เห็นต้นเลี้ยวนี้เหมือนเหมือนขี่เลี้ยวหา
อืมสูตรหาพร้อมนี่นี่
วันนี้ย่างไปอ้าวคือขี่แต่ที่มันแม่นอีหลีมันไปบายมาไปบายมาเรียกมันเอ้าขี่อีหลีใครตัวกูบ่เหยียบพะนะ
อืม
ใครตัวกูบ่เหยียบพะนะเอ้าคนมาแต่ไสเป็นแต่ยากเลย
ขายคนขายของบ่แหมซุมขายของแหม ขายของบ่จ๊ะหรือจั่งใดป๊าเพิ่นพากันขายของสนั่นขายข้าวปุ้นบ่หรือขายหยังน้อขายพัดลมแหมป๊าด
ขายที่นอน ขาย
นอนเพิ่งตื่นบ่นี่ป๊าด
พ่อ บ่ได้พึ่งตื่นดอก แต่เสียงน่ะมันเป็นมาหลายวันแล้ว
อ๋อ คือเป็นเสียงจั่งซั้น
มันเป็นไข้เป็นหวัดค่ะ พ่อพาหนูไปปัวแหน่มันบ่หายเลย
ไปฉีดยาลูกไปฉีดยา โอ้ จัดไป
ตอนนี้ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเลขแล้วสิอันเลขเบิ้ลมื้อแลง
เซาเซาเว้าเรื่องเลข ตีกันอยู่ข้างสนามพู้น
มันมันสิอันเลขเบิ้ลพอ
เป็นหยัง
พอมืองวดก่อนออกศูนย์ศูนย์
เออ
ยามแรกมาออกศูนย์ศูนย์อีกมื้อนี้ออกซีซีเลขเบิ้ลอัน
ออก 00 แม่น
บ่อันกับเครื่องคาแต่เบิ่งเล่ากับเครื่องคาเป็นเงินนี่จังว่าเด้อ
แม่น อืม แม่น เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไปนะครับ
ตั้งโต๊ะถ่ายหนัง
อยู่ที่
จอนี่เตรียมเรียบร้อยแล้ว
บ้านหนองคูนะครับผมงานอ่ากฐินพ่อเอกอุ๋งอิ๋งนะครับผมพ้อกันมื้อแลงครับ จวดจัดฟาสต์บุ่มครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงเต็มโชว์นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับผม